สวัสดีครับผมนายอภิชาติพลุนโชวนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอแขนแก่นผู้ลงสมัตรประธานฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรมกลุ่มเลือดสีอีก เพราะมอหาวิทยาลัยสำคัญแห่งนี้เป็นศูนย์รวมของผู้คนที่หลากหลายทางด้านศินละปะและวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นพี่น้องภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้อีกทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนไทยมุสลิมและพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านในนนมฝ่ายศิละปะและวัฒนธรรมพวกเราพร้อมสนับสนุนการแสดงออกบนพืพ้นฐานใจทีภาพของแต่ละบุคคลการขอรบส่งเสริม รับสนนผักดังให้ผู้ที่รักในศิลปะและวัฒนธรรมได้แ,แสดงศักยภาพอยากก่างเต็มที่เพราะเราทุกคนขร้อมปฏิบัติงานด้วยศาสตร์และสิส่งศ์และสีสสแลแห่งมหาวิทยายลายัยขอนแก่นเพราะศิลปะกับวัฒนธรรมเป็นมรดกอานามคา ขอมนุษยชนพว้เขาพร้อมแล้วที่จะศึกษาพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ในด้านศิลปะกวัฒนธรรมที่หลากหลายของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นเราพอกัน